สวัสดีครับมาเจอกับช่างตีหลักกบ channel เสียตีนะครับ วันนี้เสี่ยตีจะพาไปดูเครื่องเสียงที่ช่างตีกำลังทำยังไม่เสร็จนะครับ และเสี่ยตีพาไปดูครับ เรือช่างตีหลักหกเรียกง่ายๆเสี่ยตีมีใส่ ทางให้เรียกนะครับ แล้วช่างตีพาไปดูนะครับ ก็ ปะแต่ช่างตีพาไปดูนะครับ ว่าเป็นยังไงปะ ปะ <laughs> ตอนนี้ ก็ช่างตีก็กลับไปครับ นี่ก็จังแมวก็เดินมานี่ครับ วังวะนี้มาเจอช่างตีพอดีเลยครับ ช่างตี
สองร้อยห้าสิบ
<laughs> ยายแมวตอนนี้มันเย็นเร็วนะกะ
ไม่รู้นะ
มืดแล้วเลย <laughs> แกยังไม่ตายก็อยู่ที่รถนันทุกปะเดี๋ยวพาไปดูเครื่องเสียงเก่าป่านุตอนนี้เด็กตีกำลังเอาลอกหนังออกนะครับ ป้าเดี๋ยวพาไปดูตู้เครื่องเสียงเก่าป่าดูกันดีอ่ะ <laughs> ป้าเดี๋ยวพาไปดูตู้เครื่องเสียงป่านุนะครับตอนนี้มันอยู่กับเงียบดีดีดีเครื่องเสียงเก่าป่าดูอยู่กับเงียบ ตอนนี้เด็กตีก็ไม่ได้เลยซากเป็นซากแล้วนะครับ เป็นหนังนะครับ ก็เอาหนังออกครับ ปอน นี่ครับ ตอนนี้เราเอาหนังออกครับ นี่ครับยังไม่เสร็จนะครับ เป็นปีแล้วยังไม่เสร็จเลยอ่ะคิดดูดิ นี่ครับเป็นปีแล้วยังไม่เสร็จเลยครับ นี่ครับพังแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวเราก็เอาหนังออกได้ครับ เป็นปีแล้วยังไม่เสร็จเลยคิดดูดิ นี่ครับ <laughs> คิดเป็นปีดิหนังอ่ะมันไม่ออกไม่หมดครับความจริงหนังก็ออกหมด นี่ครับ ที่เราลอกกอกตรงนี้ยังไม่เสร็จครับ ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนครับยังทำไม่เสร็จครับ หน้าฝนไม้พวกนี้มันเปียกหมดครับ <laughs> ไปแต่ว่าไปดูจ้างแม่ก่อน <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ช่างตี๋ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับ โอเคนะครับ
เชยังไม่ตาย เขาอยู่ท้ายรถบรรทุก เขียนถ้อยคำสนุก ใครบ้างอยากรู้ที่มา
หมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป แต่สิ่งที่เหลือในใจ ยังอยู่